นี่นา แล้วมันเอามาเซอร์ไพรส์ใครกัน คือสรุปเจ้าสองแฝดคงงงกันทั้งคู่ว่าวันเกิดใคร งั้นแสดงว่าทั้งคู่ทำงานเยอะจนลืมวันเกิดแม่อีทเหรอคะ หรือว่าไม่ลืมแต่ที่น้องวินงงเพราะพี่อีทเป็นคนถือเค้กมา เหมือนจะมาเซอร์ไพรส์ใคร ส่วนที่ไบรท์งงก็เพราะเจ้าคนน้องเป็นคนถือเค้กเดินตรงมาที่ตัวเอง เพราะวันเกิดตัวเองก็ยังไม่ถึงอะไรงี้ คือพอเดินเข้ามาเจ้าคนน้องเห็นพี่ทำหน้างงๆ น้องก็เลยถามพี่ว่างงปะผมก็งง พี่อีทบอกให้ผมถือมาแล้วให้พี่อวยพรให้พี่อีท คนพี่ก็ถามน้องว่าอ๋อกูเป็นญาติผู้ใหญ่เหรอ คนน้องก็บอกอวยพรให้พี่อีทหน่อยดิ แล้วน้องก็รีบวางไมค์วางหูฟัง แล้วก็มาอวยพรพี่อีททันที แล้วพออวยพรเสร็จจะยืนถ่ายรูปร่วมกัน เจ้าคนพี่เขาก็ไม่ได้มองที่เจ้าของวันเกิดนะคะ เขามีเหลือบสายตามองเจ้าคนน้องที่ยืนยิ้มแป้นอยู่ข้างๆนั่นแหละค่ะคุณขา หนูลูก วันนี้วันเกิดแม่อีทค่ะ สนใจแม่อีทก่อนลูก คือมองน้องมาทั้งวันอยู่ด้วยกันมาทั้งวันยังไม่พออีกเหรอคะ โอ้ยตายตายตาย บอกแล้วว่าไม่ว่าจะอยู่กับใครจุดโฟกัสของไบรท์ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆ คือตอนที่พี่อีทยื่นเค้กไปหาไบรท์และบอกว่าอ่ะเป่าเค้ก แล้วไบรท์ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่วันเกิดผม คือเป็นการใช้เสียง 18 ได้น่ารักมาก คือเจ้าเด็กพวกนี้เวลาอยู่กับผู้ใหญ่กลายเป็นเด็กน้อยตัวนิดเดียวน่ารักปุ๊กปิ๊กทุกที ไม่แปลกใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมพี่อีทถึงรักเจ้าสองแฝดนี้มาก คือเวลาอยู่หลังกล้องกับแม่อีทคงจะใช้เสียง 18 อ้อนแม่อีทอยู่บ่อยๆเลยละสิใช่ไหมแล้วแบบนี้จะไม่ให้แม่อีทหลงลูกๆทั้งสองคนได้ไงล่ะคะ ขนาดพวกเราไม่เคยโดนน้องอ้อนแบบนี้ พวกเรายังหลงน้องกันหัวปักหัวปั๊มจริงไหมคะทุกคน ค่ะ นอกจากเจ้าสองแฝดจะมีการอวยพรแม่อีทไปพร้อมกับพี่เป๊กแล้ว น้องไบรท์ยังมีอวยพรแม่อีทอีกครั้งด้วยนะคะ เพราะพี่บอยได้อัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ IG ด้วยค่ะทุกคน
Happy Birthday นะครับ แม่อีทผู้จัดการดาราอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับวันนี้
โอ้
เซเลบเซเลบเมื่อเช้าขึ้นเทรนด้วย
เขามาแล้ว
มา
อวยพรหน่อยอวยพร
ขอให้พี่อีท
อย่าเหลืออีกครับอวยพรอวยพรอวยพร
ขอให้พี่อีทสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้ มีเวลาพักผ่อนเยอะๆ ขอให้มี เงินเยอะๆมีเงินเยอะๆเอาไหมไม่เอา
เอา
ขอให้ตาหายช้ำไวๆ
เออ
โอ้ยเจ้าเด็กคนนี้มันน่ารักจริงๆ เดี๋ยวนะ ไหนเจ้าสองแฝดทำเป็นงงทำเป็นจำวันเกิดแม่อีทไม่ได้ไง แล้วรู้ได้ไงว่าเมื่อเช้าแท็กวันเกิดแม่อีทขึ้นเทรนด์ด้วย แหมกะจะแกล้งแม่อีทกันละสิว่าจำวันเกิดแม่ไม่ได้ แบบนี้แสดงว่าน้องทั้งสองต้องจำได้และมีเซอร์ไพรส์แม่อีทกันนอกรอบแน่ๆค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้เราก็ได้ฟินกับโมเมนต์คนแปะหัวใจให้กัน ฟินกับโมเมนต์งานสายตาที่พี่มองน้อง ฟินกับคนที่ให้ลูกๆเรียกว่าลุง คือให้เรียกลุงเนี่ยไม่รู้ว่าให้เรียกเฉพาะเบลลี่กับคาเทียหรือเปล่านะคะ หรือว่าให้ป๊าป๊าของเบลลี่คาเทียเรียกว่าลุงด้วย